นี่ข้างนี้หันข้างซ้ายซ้ายเพื่อนๆว่าได้ไหมชาอึนอู ชาอูหลง
แพทริก ปวริศยอมเป็นชาอู่หลง ถ้าเบสคำสิงห์ชอบชาอึนอู งานนี้หลงรักมาก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ยอมไปเดทกับหนุ่มแพทริก โดยพาน้องแมววาคา แมวสื่อรักของมามีเบส และป๊าป๊าแพทริกไปด้วยกันนั่นเอง โดยงานนี้ระหว่างที่สาวเบสรักวนีคำสิงห์กำลังถามคำถามลองใจว่าหนุ่มแพทริกรู้จักสาวเบสดีขนาดไหน ก็มีคำถามที่สาวเบสได้ถามว่าเบสชอบพระเอกซีรีส์คนไหน ซึ่งงานนี้หนุ่มแพทริกก็ทำหน้างงมากๆ และสาวเบสพยายามใบ้หนุ่มแพทริกก็พูดไม่ถูกสักที สุดท้ายก็ได้บอกว่าชาอึนอู งานนี้หนุ่มแพทริกถึงขั้นอึ้ง และบอกว่าชาอึนอู จนทำให้เพื่อนถึงขั้นแซวว่านั่นชาอึนอู นี่ชาอู่หลง ซึ่งชี้ไปที่หนุ่มแพทริก ซึ่งดูหนุ่มแพทริกจะไม่ปฏิเสธแถมยังหัวเราะมีความสุข เพราะน่าจะเป็นการที่มีความคล้ายกันระหว่างชาอึนอูและชาอู่หลงนั่นเอง ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่า เวลาเห็นสาวเบสและหนุ่มแพทริกอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็น่ารักมากๆ แถมยังรู้ใจแบบสุดๆ ที่หนุ่มแพทริกไม่สามารถตอบเรื่องชายหนุ่มเกาหลีได้เป็นเพราะว่าหนุ่มแพทริกเขาไม่ค่อยชอบที่สาวเบสได้มีข่าวกับใครนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะพระเอก ขนาดพระเอกซีรีส์เกาหลีหนุ่มแพทริกก็ยังไม่ชอบเลย แบบนี้จะบอกว่าใจกว้างไม่ขี้หึงยังไงไหว ขนาดทุกเรื่องรู้หมดทั้งชอบอะไร ชอบสีอะไร กินอะไร ดูอะไร รวมไปถึงชีวิตส่วนตัวของสาวเบสหนุ่มแพทริกก็รู้ดี แต่พอถามเรื่องพระเอกหนุ่มในใจกลับไม่รู้ได้ยังไงกันเนี่ย หนุ่มแพทริกเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้ว น่าจะหวงสาวเบสน่าดูเลยล่ะค่ะ น่ารักซะจริงๆ ชาอูหลงก็ชาอูหลงอร่อยดีต่อสุขภาพนะคะ สาวเบสอยากจะลองชิมชาอูหลงดูหรือเปล่า แค่คิดก็ฟินเวอร์แล้ว แต่ตอนนี้สาวเบสบอกว่าขอโสดไปก่อน และขอให้หนุ่มแพทริกรอ มั่นใจว่าหนุ่มแพทริกเขารอได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะหนุ่มคนนี้เขามีความมุ่งมั่นอยู่แล้ว รอชมได้เลย ความคลั่งรักของสาวเบสและหนุ่มแพทริก ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ